ยาเสพติดใน
นี่มีลูกน้องเยอะ
ประเทศไทย
ผมมีลูก
ของเราเนี่ย นอกเหนือจากยาบ้าแล้วเนี่ย มันมีชนิดอื่น ๆ เนี่ย เพิ่มขึ้นมาก น มากขึ้นหรือน้อยลง มีตัวไหนเพิ่ม มีตัวไหนน้อยลงบ้างไหมครับพี่แต้ม
มันไม่มีมันไม่มีน้อยลงครับมีแต่เพิ่ม แล้วก็ไปไปดัดแปลงอย่างเฮโรอีนอย่างเงี้ย เฮโรอีนอย่างเงี้ยมันไม่มีแต่คนติดเพิ่มขึ้นสมัยก่อนเนี่ยพอยาบ้าฮิตเฮโรอีนก็มีคนชั้นสูงสูบใช่ไหมเดี๋ยวนี้เฮโรอีนกลับมาคนระดับล่างสูบแล้ว สูบแล้วแสดงว่ามันหาง่าย ใช่ไหม
และมันราคาถูกลงด้วยหรือเปล่า?
คนติดได้ง่าย มันถูกลงไงก็มันถูกลงไงเพราะมันเข้าง่ายมันก็ถูกลงไง
อ๋อ
ใช่ไหมอ้าวโคเคนโคเคนก็ถูกลง ยาเค อันตรายมากท่านรู้ไหมว่ายาเคเนี่ยเป็นยาสลบชนิดหนึ่งที่เขาใช้ยิงม้ากับยิงช้างนะ แต่มันเอามาผสมยาเสพติดเอามาไปติดยาเสพติด
ไอ้เคตามีนเนี่ยหรือเปล่า?
ยาเคที่เขาเรียกยาเคนะครับ
อา ครับ ๆ
นั่นแหละ
แล้วแล้วคนเสพเหลือเหรอ?อืม
มันเอามาทำไงมันก็ ทำมาเก็บ ก็มาเสพกันก็เพิ่งนักเที่ยวตอนกลางค่ำกลางคืนตรงนั้นน่ะ
ครับ อืม ก็เพิ่มมากขึ้น
ผมถาม เพิ่มมากขึ้นครับไม่มีตัวไหนลดลงเลย
เมื่อก่อนเฮโรอีนนี่มัน เขาจะขายเป็นเท่าไร กิโลเหรอ กิโลหนึ่งมันเยอะเกินไปไหมหรือ
เป็น กิโลแต่ว่าเขามาแบ่งขายเป็นจีฮะเป็นกำเป็นกำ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 
ไอ้กำ ๆ เมื่อก่อนเนี่ยมัน มันแพง ๆ กับปัจจุบันนี้มัน ราคามันลง ขึ้นลงอย่างไรครับ?
ก็ตอนนี้ราคาถูกครับตอนนี้อย่างเฮโรอีนเนี่ย จีหนึ่งก็ประมาณ ห้าร้อยบาทถึงหกร้อยบาท
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันมันต้องเท่าไร?
ถ้า เคจี โอ้แพงแพงสมัยก่อนหนูหลายพัน
อ๋อโอเค
เพราะมัน
สมัยนี้ สี่ห้าร้อย ประมาณนั้น อา
สี่ห้าร้อยบาทนะแต่โคเคน
ครับ ครับ
โคเคนยังแพงอยู่
อ๋อ
โคเคนตอนนี้ราคาประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาท
ต่ออะไรครับ?
ต่อ จี หนึ่ง จี ก็หนึ่งกรัม
โอ้โฮ โอ้โฮ
เนี่ยมันแพง แต่นี้ไอ้
อ้อ ๆ
ไอ้โคเคนเนี่ยจะเป็นคนชั้นสูงคนมีตังลูกผู้หลงผู้หลักผู้ใหญ่ติดติดติดยาติดอะไรกลางค่ำกลางคืนเที่ยวผับเที่ยวบาร์เนี่ยจะติด
อา
โคเคนเพราะมันเป็นยาเสพติดชั้นสูงอ่ะใช้ดมดมแล้วมันเหมือนที่ไปกินเหล้าอะไรอะไรมานะพอมามาเสพโคเคนเนี่ยมันเหมือนสว่างมันเหมือนหายเมาอ่ะมันใสอ่ะคือภาษาภาษาที่เขาบอกมันใสสูดแล้วมันใสมันเบิกบานมันอะไรเงี้ย
ไอ้โคเคนนี่ก็มีตัวเลขในทางเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับพี่แต้ม
โคเคนมันถึงได้ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและที่สำคัญที่สุดนะ ตอนที่หมอชลน่านออก ประกาศ กฎกระทรวงดันอนุญาต ให้โคเคนถ้ามีโคเคน ไม่จำนวนเท่านี้ให้ถือว่าเป็นผู้เสพอีกดูที่ดูไปออกกฎหมายรองรับให้โคเคนยาเคอีก เฮโรอีนอีกไอ้ประกาศที่เราสู้กันมาเรื่องไอ้ประกาศห้าเม็ดนั่นน่ะ
อ่ายาบ้าห้าเม็ดเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องยาบ้าห้าเม็ดแล้วในประกาศเดียวกันเนี่ยมันมีให้ยาเสพติดชนิดอื่นๆที่ที่มีในปริมาณเท่านี้ถือเป็นผู้ป่วยได้
ยังมี ไอ้นี่ อีก เท่านี้เท่านี้ ถือว่าเป็นผู้เสพอีกอ่านี่ไปสนับสนุนอีก
อืม อืม
ที่เกิดจากใครอ่ะอ่ารัฐไปสนับสนุนไง ไปกำหนดเพดานยาไงซึ่งสมัยก่อนไม่ได้พวกนี้มีนิดเดียวก็จำคุกติดตารางไปหมดคนมันก็สูบเสพน้อยเดี๋ยวนี้มันก็เลย
อืม
มันพอเสพเยอะๆเข้ารัฐบาลใช้วิธีเอออ่ะมึงติดกันเยอะก็เอามาเป็นเป็นเป็นผู้สมัครใจเป็นผู้เสพแล้วกันเห็นไหม แสดงว่าไปยอมรับ ยาเสพติดที่มันมีมากขึ้นจึงมีออกนโยบายเอาละมันติดเยอะมึงเอามาเป็นบำบัดซะละกัน
อืม
มันคุมกันไม่ได้แล้วไง
อืม ได้ไม่คุ้มเสีย
มันน่าเป็นห่วงมาก ไม่คุ้มเสียครับมันน่าเป็นห่วงมากเด็กเยาวชน มันตอนนี้บ้านเราอ่ะมันยาเสพติดมากสี่ห้าขวบเจ็ดขวบให้เดินยาแล้วให้เป็นคนส่งยาแล้วตำรวจจะได้ไม่จับจับไม่ได้เหมือนเด็กคนเนี้ยอ่ะผมทำจะจับปุ๊บเด็กคนนี้มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษนะอายุไม่ถึงสิบห้าปีนะ ก็ดีหมอเหรียญทองอ่ะ
อาๆ
ที่หมออ่าหมอทองเอ่อตบอ่ะ
ครับ อะฮะ
นี่ ไปนะ เอ่อมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษนะเพราะเป็นเด็ก เห็นไหมครับนั้นเด็กพวกนี้มันก็จะเรียนรู้กันหมดเฮ้ยเราเป็นเด็กนะทำตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายนะ มันก็จะทำไง
อืม
เด็กมันก็ไปติดยาเสพติดตัวนี้มากขึ้น เด็กมัธยมอายุมันเท่าไหร่ก็ไม่ติดคุกนี่เพราะเสพไปก็ไม่ถูกผิดแต่ไม่มีความไม่ต้องจำคุกไง
อะฮะ ครับ
ทุกอย่างมันเอื้อในเรื่องยาเสพติด
สมัย อืม
ตัวอันตรายแน่นอนพี่เอางี้ละกัน ผมไม่ต้องพูดยาอื่นพี่ลองไปกด ซื้อกัญชาละกัน กัญชาเนี่ยตามเว็บไซต์ขายกันเนี่ยบอกหมดมาจากอเมริกามาจากเม็กซิโกรถนาชดราชานี้พี่มันบรรยายให้หมดเลย
อืม
พี่ไปดูแล้วมันไม่เข้าถึงง่ายไง ตอนนี้เด็กเยาวชนคนกงคนแก่มันเข้าถึงง่ายจากโซเชียลหมด
อืม
ตอนนี้
ครับ
มันก็เสพโซเชียลเข้าถึงง่ายบางทีมันไร้เหตุผล ใช่ไหมดังนั้นไอ้ที่เองเนี่ยมันทำให้ปัญหายาเสพติดหรืออะไรมันแพร่ระบาดขึ้นมาขึ้นเพราะมันมีคนให้ความรู้
อา ฮะ
นอกจากสอนวิธีเสพสอนวิธีใช้ยังสอนวิธีว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะต้อง ไม่ถูกจับหรือเป็นอย่างนี้จะได้หายเมาไวอะไรมันบรรยายในนี้หมดอ่ะ